ออกไปหน่อยก็ได้
ซูมมันจะได้เห็น
ไม่ถ้าซูมภาพมันจะแตก ชัดไหมอ่ะอลันถ่ายอ่ะ
ชัด ซูมมาชัด
ต้องเดินไปข้างหน้าแม่
แล้วใช่ปะ
ได้เลย
มืดไปหน่อยเมื่อกี้ แล้วแล้วเราจะเข้ายังไงอะ
รอรอ มาแล้วค่ะ อ้าว ย้ายมานี่เหรอ
สวัสดีค่ะพี่ฝนมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่ฝนน่ะก็จะมากดสิวค่ะ หลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้กดมาตั้งนานแล้วนะ เราก็ต้องมากดกันหน่อยใช่ไหมคะ ในเมื่อเขาประกาศว่า เปิดร้านแล้วเราก็รีบมากดเลยค่ะ วันนี้นะคะพี่ฝนน่ะก็มากดที่อ่อนนุชค่ะ เป็นสาขามาดามกิกกี้นะคะ ก็อยู่เหมือนในเครือพี่กุ้งเนี่ยแหละค่ะ แต่เปลี่ยนนะ ย้ายจากลาซานมากดที่อ่อนนุชแทนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการกดสิวกันเลย
ออกไปหน่อยก็ได้
ซูมมันจะได้เห็น
ไม่ถ้าซูมภาพมันจะแตก ชัดไหมอ่ะอลันถ่ายอ่ะ
ชัด ซูมมาชัด รอยสิวเยอะจัง
อืม
แต่ไม่มีสิว นี่ไงปักเข็ม
อืม
นี่ก็เป็นสิวที่ได้นะคะ รอบนี้ไม่ค่อยเยอะมีออกมาแค่นี้ มาร์กหน้าต่อเลย เสร็จแล้ว หน้าแดงเลย ตอนนี้นะคะพี่ฝนฝนเนี่ยก็ได้ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ หลังจากที่เราไปกดสิวมาแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะทายาค่ะ ยาที่พี่ฝนฝนจะแนะนำเลยนะคะ นี่เลยค่ะฮิรุสกา แต่พี่ฝนฝนเนี่ยแนะนำให้เราใช้เป็นหลอดสีขาวนะคะ อันนี้อ่ะยังไม่ได้ซื้อใหม่ไง ก็เลยใช้อันนี้ไปก่อนนะคะ เราก็ทาตรงที่เราไปกดสิวมาเลยค่ะ ตอนที่เราเพิ่งกดสิวไปใหม่อ่ะ หน้าเราก็จะแดงมากเลยนะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มหายแดงแล้วนะคะ พอเราทาเจลแต้มแผลเป็นเสร็จนะคะ เราก็ตามต่อด้วยนี่เลยค่ะบูโนวาเจลนะคะ อันนี้ก็เป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะ ใครที่ไม่ได้ใช้บูโนวาเจลเนี่ย เราก็อาจจะหาเจลว่านหางจระเข้มาทาได้นะ ก็จะช่วยลดรอยแดงรอยดำด้วยนะคะ บูโนวาเจลหลอดนี้นะ พี่ฝนฝนก็ซื้อมาประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ มีน้องๆนะคะ ถามพี่ฝนฝนว่าพี่คะพี่คะเราใช้บูโนวาหรือว่าเจลว่านหางจระเข้เนี่ยในการลบแผลเป็นได้ไหมไม่ได้ช่วยแบบว่าเหมือนพวกครีมลดรอยแผลเป็นที่เขาเฉพาะนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะพี่ฝนฝนน่ะก็จะทาอันนี้ต่อเลยค่ะไดอาบิเดิมค่ะไดอาบิเดิมเนี่ยจะช่วยในเรื่องผิวแห้งผิวแตกเป็นขุยนะคะ หลอดสีเขียวก็จะเป็นแบบพวกผิวแห้งธรรมดานะหลังกดสิวเนี่ยพี่ฝนฝนก็จะไม่ได้ลงอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ก็จะทาแค่นี้นะ นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ และส่วนใครนะคะที่กลัวที่จะเป็นแผลเป็นหรือว่ารอยกดสิวเนี่ย พี่ฝนฝนเนี่ยก็แนะนำให้เราเนี่ยใช้เจลแต้มแผลเป็นนะคะ จะยี่ห้ออะไรก็ได้ ทาได้ทั้งวันเลยค่ะ ทาเช้ากลางวันเย็นยังได้เลยนะคะ ตอนที่เราทาเนี่ยเราก็นวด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 ไปเบาๆนะคะ ให้ครีมเขาซึมลงไปค่ะ ก็จะช่วยได้นะ ประมาณเจ็ดวันน่ะก็หายแล้ว นี่ นี่ก็เป็นสภาพหน้าหลังกดสิวนะคะ รอบนี้สิวน้อยอ่ะ ก็เลยกดออกมาได้นิดเดียวไม่ค่อยสะใจเลย <laughs> แต่สิวน้อยก็ดีกว่าสิวเยอะไหมคะ น้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะคะ ทุกความคิดเห็นของน้องๆมีประโยชน์ต่อผู้อื่นเสมอค่ะ พี่ฝนฝนก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามไว้นะ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือน วันนี้พี่ฝนฝนไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
และนี่เลยค่ะ เค้กกล้วยหอมข้าวโอ๊ต เค้กสำหรับคนรักสุขภาพ ไม่ใส่แป้งขาว ไม่ใส่น้ำมัน ไม่ใส่น้ำตาลทราย และไม่ใส่วัตถุดิบกันเสีย ใส่ข้าวโอ๊ต ใส่น้ำผึ้ง และใส่นมค่ะ พี่ฝนฝนทำเองนะคะ ก็ขอให้คลิปนี้อร่อยกับการกินเค้กกล้วยหอมนะคะ